สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงจะพาไปชมกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ เป็นตัวรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของตัว Ford Everest นะคะ คันนี้รุ่นท็อปสุดก็คือเป็นตัวรุ่นของ Titanium Plus นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉม Minor Change แล้วเป็นปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูกระจังด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าสีสวยรอบคันนะคะแล้วที่สำคัญรุ่นท็อปเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้กับรถคันนี้เนี่ยรอบคันเลยนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลยอ่าไฟหน้าก็จะแบบดูโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัวท็อปสุดก็คือเป็นรุ่นที่มีซันรูฟนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตพาชมภายในตัวรถเลยเนาะ นี่เลย รถก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชม ภายในตัวรถกันนะคะ นี่เลยอะค่ะ สภาพรถจะสวยแบบนี้เลยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวรอฟังราคาพิเศษก่อนนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปอย่างที่หญิงแจ้งแล้วก็คือออปชันเนี่ยจะมาเหมือนกับตัวรุ่นของ สามจุดสอง เลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะสวยแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงสว่างแล้วก็เปิดเสียงรถให้ ลูกค้าได้ฟังเสียงกันนะคะ อันนี้สตาร์ทเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ ก็คือเสียงรถเนี่ยก็จะเงียบนิ่งแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเนี่ยก็มีระบบ Navigator อะไรมาให้ครบหมดแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยมีซันรูฟนั่นเองค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ มีทั้งซันรูฟและ moonroof เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบยาวๆไปเลยนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้า อ่าระบบด้านหน้าก็คือใช้งานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยหญิงแถมตัวนี้ให้ด้วยเป็นกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมตัวเลขไมล์เล็กน้อยนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่เท่านี้เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านข้างนิดนึงอ่านี่เป็นระบบต่างๆนะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้หมดนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction อย่างที่หญิงแจ้งไปนะคะ ระบบ Navigator อะไรก็มีครบหมดแล้วนะคะ
ระบบทรงตัวด้วย
ระบบการทรงตัวอะไรก็มีครบหมดเลยนะคะ นี่แอร์แยกส่วนนะคะ
ก็จะอยู่จุดหนึ่ง
อ่า นี่เลยค่ะ ระบบต้องบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยของรถคันนี้เนี่ยมาครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการทรงตัว ระบบช่วยหน่วงพวงมาลัยของคันนี้นะคะ คือ ออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆนะคะ ในราคาที่แบบเป็นมิตรภาพมากๆอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูคู่มือสมุดรับประกันเล็กน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ ของเราเนี่ยเรารับประกันไมล์แท้ให้นะคะ ถึงแม้คุณลูกค้าจะดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองได้นะคะ เพราะว่าเราการันตีในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ และไมล์แท้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อด้วย เดี๋ยวหญิงเปิดที่เขาเข้าศูนย์ให้นะคะ สักครู่นะคะ <laughs> อ่าอันนี้เป็นประวัติการเข้าศูนย์นะคะ ก็คือ คันนี้เนี่ยไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่น โลเท่านั้นคุณลูกค้านี่เลย แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านหน้าเห็นไหมคะ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน ครั้งถัดไปก็คือเข้าที่ ห้าหมื่น กว่าๆนะคะ นี่เลย เอกสารต่างๆที่มากับตัวรถเนี่ยก็คือครบหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะออกนะคะ เป็นคู่มือการใช้รถเนาะนี่เลยยังไม่ได้แกะพลาสติกนะคะอ่าเดี๋ยวขอชมด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะจะเลยอ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ หญิงยังไม่ได้แจ้งราคาพิเศษนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นขับเคลื่อนสองล้อเนาะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยก็คือ Titanium Plus นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านหลังเนี่ยก็มีในเรื่องของตัวสวิตช์ของตัวปรับแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตอะไรให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะของปลั๊กเลยนะ เผื่อว่าเราไม่มีตัวต่อเนี่ยเราก็สามารถเสียบปลั๊กตรงนี้ชาร์จไฟได้เลย เบาะเนี่ยก็จะเป็นสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะเองเนี่ยก็เป็นตัวเบาะหนังสีครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อดีกว่าว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ ใครหาอยู่เนี่ยต้องรีบมาจับจองเลยนะ เพราะว่ารถสีดำเนี่ยต้องบอกว่า Ford Everest สีดำเนี่ยก็เป็นสีหนึ่งที่เป็นสีตลาดเหมือนกันนะคะ คันนี้เนี่ยก็มีกล้องมองหลังให้ครบหมดแล้วนะคะอ่าแล้วก็มาด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่เลยค่ะ ตัวสวิตช์ของการปรับเบาะตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ นี่เลยปรับให้ดูนะคะ ใช้งานง่ายมาก เพราะว่าพอเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยมันก็ช่วยผ่อนแรงเราไปได้เยอะๆมากๆนะคะ คุณลูกค้าเราไม่ต้องแบบว่าใช้แรงเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ นี่เลยสภาพก็จะเรียบราบเรียบแบบนี้เลยนะคะ สามารถวางของหนักๆได้นะอันเนี้ยเผื่อว่าเราแบบว่า เอ้ยเรามีรถ เอส ยู วี เราอยากไปขนของได้ไหมขนได้นะ อันเนี้ยแข็งแรงเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องมือประจำรถยนต์นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยหญิงก็จะมีแถมไอตัวพวกอุปกรณ์เหล่านี้ไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยแล้วอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวผ้าคลุมรถนะคะอ่ามาให้ครบหมดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไฟฉุกเฉินเวลาถ้าเกิดว่าเหมือนรถเราเสียหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถเชื่อมได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องมือ เป็นในเรื่องของตัวสายพ่วงนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ คือเอาไปออกรถคันนี้ไปนะคะ ก็จะได้ออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อยากฟังราคาพิเศษกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังราคาพิเศษกันแล้วเนี่ย ตามหญิงไปดูที่หน้ารถเลย เดี๋ยวหญิงจะแจ้งราคาพิเศษนะคะอ่าก่อนไปจะขออนุญาตโชว์ฝาท้ายไฟฟ้าอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เลยค่ะอ่า งั้นเรามาฟังราคาพิเศษของรถยนต์คันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะหญิงขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Ford Everest นะคะ รุ่นท็อปสุดเป็นตัว Titanium Plus ก็คือออปชั่นมาครบหมดแล้ว แล้วก็มีซันรูฟมาให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว สีเดิมนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ไมล์แท้เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ คันนี้ราคาปกติหญิงตั้งอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่คุณลูกค้าสำหรับ ลูกค้าหญิงที่มาจากคลิปของหญิงนี้นะคะ ก็คือหญิงลดราคาพิเศษไปให้เลยนะคะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า และคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือ inbox เข้ามาหาหญิง หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้า ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ แล้วก็นึกถึงรถสวยสภาพดีแบบนี้ ต้องที่นี่เลยนะคะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองนะคะ และสิ่งสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ถ้าคิดถึงหญิงชอบชมรถสวยๆแบบนี้นะคะ อยากดูรถหลายๆแบบหลายๆสไตล์สภาพป้ายแดงแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมรถสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้หญิงไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ